สวัสดีครับ ติ๊กเด้อจ้าเมื่อนี้พาขับปลาโคกอีกแล้วครับ เมื่อนี้ก็มากับเพื่อนๆครับ เมื่อนี้พามา รู้จักเครือเขาหลงครับ หรือว่าเถาว์วัลย์หลงครับพี่น้องครับอยู่ในป่าโคกหลายๆพี่น้อง มีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ สีดอกสีขาวดอกสีม่วงครับ แต่ช่วงนี้ดอกเขายังบ่ออกครับ อันนี้เครือเถา เถาว์วัลย์หลงครับ นี่ครับเครือของเขาครับ เขาจะใบมีออกมีขนนิดๆครับ ใบหนาแข็งแรงครับเครือ เถาว์วัลย์หลงหรือเครือเขาหลงครับ เขาจะเถาบ่ใหญ่เพราะว่า อยู่ในป่าโคกไฟใหม่ทุกปีครับ นี่ครับต้นเล็กของเขาครับมีหัวนะครับ เถาว์วัลย์หลงครับ เป็นไม้มงคลแล้วก็ นิยมนำไปเฮ็ดปลัดขิกครับ เดี๋ยวผมคุณให้เบิ่งครับ เดี๋ยวคุณให้ชมครับ บางต้นก็มีหัวใต้ดินครับ เถาว์วัลย์หลงครับ หรือว่าเครือเขาหลงครับ เขามีตัวผู้ตัวเมียนะครับ เขาจะเครือหน่อยครับ เพราะว่า เขาโดนไฟใหม่ทุกปีครับป่าโคกครับ เขาจะบ่คือใน อยู่ในป่าดิบชื้นนะครับ เขาจะเครือใหญ่นะครับ เถาใหญ่ครับ อันนี้คือป่าโคกเขาจะเถาหน่อยครับ นำไปปลูกได้ครับ ขยายพันธุ์ได้ครับ ต้นนี้เป็นรากครับ เป็นเถาครับ เป็นรากครับ
ครับ
เถาว์วัลย์หลงครับ บางต้นก็มีหัว บางต้นก็บ่มีหัวครับ เขามีตัวผู้ตัวเมียครับ สีขาวสีม่วงครับ โอ้ ผมสับหัวของเขาแล้วครับ ครับสับหัวของเขาครับ
อุ้ย
ผมสับหัวของเขาครับ นี่ครับหัวของเขาครับ
อุ้ย ขาดละ
ครับผม นี่ครับเถาว์วัลย์หลงครับ
อุ้ยแตกช่อดอกแล้วด้วย
ซ่อดอกของเขากำลังขึ้นมาครับ เถาว์วัลย์หลงครับ ครับ อันนี้หัวของเขาครับ เถาว์วัลย์หลงครับ บ่ฮู้ว่าตัวผู้ตัวเมียครับเพราะว่าเขายังบ่ออกดอกให้ชมครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับ มีดอกผมสีไทยให้ชมครับช่อดอกเขากำลังขึ้นมาครับ เขามีน้ำยางครับ หัว หัวของเขาครับ ครับ ไปเบิ่งต้นไม้ครับ ป่าโคกครับ เถาว์วัลย์หลงหลายๆครับเพราะว่ามีทั้งตัวผู้ตัวเมียครับ ดอกสีขาวและก็สีม่วงครับ เจอแล้วครับเถาว์วัลย์หลงครับ นี่ครับ เครือเขาหลงหรือว่าเถาว์วัลย์หลงครับ เขาจะ บางต้นบ่มีต้นไม้เขาก็จะเลื้อยไปตามดินอย่างนี้ครับ ลักษณะลักษณะใบของเขาครับ มีขน สากใบสากเล็กน้อยครับ มีขนครับ มีขนหน้าใบและก็หลังใบนะครับ เครือเขาหลงครับ บางต้นก็มีหัวครับ บางต้นก็ยังบ่มีหัวครับ นี่เครือเขาหลงครับ ครับมื้อนี้ติ๊กเด้อจ้ากับพามารู้จักเถาว์วัลย์หลงหรือว่าเครือเขาหลงนะครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับ มื้อนี้สวัสดีครับ